สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม EA Sports FC Tactical นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับมีตู้กาชาเข้ามาใหม่นะฮะ2ตู้ครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะก็ยังหมกมุ่นกับการเปิดหาอาริซอนไปก็กูตัวมากกว่า เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันนะฮะไม่มีโกเนี่ยมันอยู่ยากนะ บางคนก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ วันนี้มีตู้ฝรั่งเศสเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่แบบเล่นทีมฝรั่งเศสนะฮะอยาก starter วันนี้ก็สตาร์ทได้นะครับ เพราะว่าตัวละคร key man อย่างดอนนารุม่านะฮะ ก็ยัง หาร rate ให้อยู่นะครับ รวมถึงกองหน้าตัวใหม่ด้วยที่เป็น S บวกครับ และแน่นอนว่าลีกฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็จะมีความ หลากหลายน้อยหน่อย ตัวละครพิเศษพิเศษก็จะอยู่ในไม่กี่ทีมนะฮะ แต่ผมว่ายังไงเกมมันก็จะมีการ เฉลี่ยตัวละครไปใกล้ๆกันในทุกๆลีกนั่นแหละฮะไม่ต้องห่วงนะครับ 5 ลีกใหญ่นะฮะ ก็วันนี้นะครับนอกจากตัวละคร Diamond ที่เป็นลีกฝรั่งเศสเข้ามาเพิ่มนะฮะยังมี ICON ตัวใหม่เข้ามาด้วย ตอนนี้ผมกำลังเริ่มเก็บ cash คืนเรื่อยๆนะฮะ วันนี้นะครับผมเติม Battle Pass นะฮะ ก็ 2,200 ละ จากหมดตูดไปเมื่อประมาณ 5 วันที่แล้ว ก็คาดว่ากว่าตู้ใหม่จะมาก็น่าจะมี cash ประมาณ 5-6 พันเป็นอย่างน้อยแหละ แต่เอาจริงๆยังไม่อยากเริ่มใช้นะฮะ เพราะว่า <coughs> อยากได้สัก10,000ก่อนนะฮะ ค่อยมีตู้น่าสนใจเข้ามา ก็หวังว่าจะมีตู้พรีเมียร์ลีกดีๆเข้ามาตอนที่มี cash นะฮะ โอเคผมขอเก็บของนิดนึงนะฮะอาจจะมาสรุปว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะ โอ้ดาวแดง2อันเลยนะฮะ เอาจริงๆผมไม่ได้ต้องการดาวแดงนะ ผมต้องการดาวสีทองนะฮะ โดยกิจกรรมนะครับ กิจกรรมใหญ่ยังไม่มานะ กิจกรรมใหญ่ที่แบบว่าสามารถฟาร์มของได้น่าจะมาสัปดาห์หน้านะฮะ ก็คือ 2 อาทิตย์ 1 ทีนั่นเอง เราก็จะสามารถฟาร์มแต้มไปแลกดาวทองต่อได้รวมถึงของอื่นๆนะครับ แต่มันก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ก็คือเส้นทาง challenge ครับ เส้นทาง challenge ครับ ปกติจะมี 10 ด่านนะฮะ รอบนี้ครับมี 12 ด่านครับ และแน่นอนครับว่าด่านที่ 7 นะฮะ คุณจะได้ตั๋วนะครับ ตั๋วพรีเมียม 10 ใบนะฮะ ก็จัด ต้องจัดนะฮะ ด่าน 7 ก็ยังดี ถ้าใครทีมยังไม่เก่งมากด่าน 7 ก็ยังดีนะฮะ ส่วนอีก 2 ด่านหลังที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ได้ cash มากขึ้นนิดหน่อย จะประมาณนั้นนะครับสำหรับกิจกรรมยังไม่มีตัวฟรีเพิ่มนะครับ รวมถึงมีคนทักมาว่าแพ็คมันหายไปไหนนะฮะ แพ็คกิจกรรมนะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็อย่างที่รู้ว่ามันจะอัปเดตหลักหนักก็2อาทิตย์1ครั้ง ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะมีแพ็คมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับในออนไลน์นะครับผมก็อยู่อันดับ 70 มั้ง 2,100 แต้มขึ้นมาอยู่ Master เป็นที่เรียบร้อย ไปเราไปดูตัวละครดีกว่าว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะไปดูกันที่ตู้แรกครับตู้ Diamond นะฮะตู้ Diamond ดาวิดกับดอนนารุมมานะฮะโดย 2 ตัวละครนี้นะครับ up rate เท่ากันอยู่ที่ 0.35 นะครับ ใครต้องการ reroll ตอนนี้ลองหลีกฝรั่งเศสก็ได้นะมีหลายตัวน่าสนใจครับ แล้วก็ตัวละครใหม่ระดับ S นะฮะมีตัวไหนน่าสนใจไปดูกันเริ่มกันที่ตัวละครระดับ S ครับ เฮอร์นันเดสนะฮะเฮอร์นันเดสครับก็เหมือนกับกองหลังทั่วๆไปก็คือหากเป็นตัวละครระดับ S นะครับ status ไหนเด่นนะฮะมันจะให้ท่าตัวนั้นให้ท่าอันนั้นมาไม่เหมือนไอ้พวก S บวกเนาะ แน่นอนว่า status บล็อกเด่นมันก็ให้ท่าบล็อกมานะครับความสามารถพิเศษนะฮะก็คือเลือกทางถูกบวกพลัง 12% และก็ค่ากองหน้านะ ตัวละครนี้นะครับเก่งนะแต่ว่าก็มีจุดอ่อนก็คือการสกัดบอลนะครับค่อนข้างแย่เนาะค่อนข้างแย่ซึ่งผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ คะแนนเต็ม 5 นะสำหรับตัว S ก็ประมาณนี้นะฮะ คือถ้าไปเทียบกับตัวที่แล้วเนี่ย เมดิน่าเนี่ย ตัวนี้จะดูสวยกว่าเห็นไหมมันจะมีความสมดุลมากกว่าครับ ต่อไปครับตัวที่ 2 นะฮะ ฟาเบียน รุยส์ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ออกมาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดูดี คือพลังป้องกันเนี่ยอยู่ในระดับโอเคอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ใส่ Impact Challenge เยอะๆก็พอไหว แล้วค่าโจมตีเด่นๆที่ในเกมบุกเนี่ยคือการส่งซึ่งมันดีที่สุดแล้วฮะ ฟาเบียน รุยส์ครับเป็น CM สายบุกนะครับที่พอป้องกันได้บ้างระดับหนึ่ง ความสามารถพิเศษครับเวลาที่เราส่งอะไรพวกนี้นะฮะจะลดความแรงช้าลงแล้วก็มี Challenge Hammer มาให้ด้วย ก็จะมีจุดเสียอยู่บ้างนะครับก็คือค่าพลังยิงเนี่ยมันให้มามากไปหน่อยซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะฮะ ก็ดูดีกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะดูดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ต่อไปตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 มาติชครับมาติช CDM นะฮะ CDM สายเสียบบอลคล้ายๆมิเกลเมริโนแต่มีความเด่น เรื่องการเสียบบอลเนี่ยพอๆกัน แต่ว่าพลังสกัดบอลเนี่ยแม่งน้อยเกินไป ซึ่งเอาจริงถ้าเกิดเรา match up กับตัวนี้เราต้องส่งบอลอัดหน้าอยู่แล้วนะยิ่งเป็นสีฟ้านี่มาติดสู้ยากแน่นอนนะ CDM ตัวนี้ครับมีจุดอ่อนมากเกินไปนะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นนะแม้จะมีความเก่งเรื่องการเอาตัวรอดอยู่บ้างนะฮะความสามารถคือการเสียบครับแล้วก็ฆ่ากองกลางด้วยกันประมาณนี้ ไม่ค่อยคุ้มกับการปั้นนะฮะผมว่า CDM เนี่ย ถ้าไม่เด่นหรือว่าเด่นด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นสกัดบอลมากกว่า ประมาณ 2.5 นะฮะตัวนี้ไม่น่าปั้นเท่าไหร่ ต่อไปครับอีโต้ ญี่ปุ่นนะโอ้ stamina เกือบ 2,000 นะอย่างเยอะนะโอ้เป็นสายทำเกมนะเลี้ยงโคตรโหดแล้วก็ส่งดีด้วยเพราะว่าค่าเทคนิคสูง เรื่องพลังป้องกันครับไม่เก๋นะไม่เก๋เมื่อเทียบกับตัวละครอย่าง ไอ้พวกเนี้ยไอ้ฟาเบียนเนี่ยก็พอกันเลยแม้ว่าค่าเสียบกับค่าสกัดบอลเนี่ยจะดูน้อยกว่าแต่ค่าความเร็วค่าเทคนิคมันสูงนะฮะ ตัวละครนี้ครับมีความสามารถครับคือด้านการเลี้ยงนะฮะจ่ายบอลพอได้ เมื่อชนะ match up นะครับจะบวกพลัง3ขั้นนะต่อขั้นก็ 2.4% เอาจริงผมก็ไม่ค่อยชอบความสามารถนี้เท่าไหร่ โดยรวมแล้วผมว่ามันเป็นตัวละครที่ดีนะแต่ไม่ค่อยคุ้มกับการปั้นเท่าไหร่นะ คือมันเป็นทำเกมไปเลยก็จริงแต่ ไม่คุ้มกับการปั้นเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับฟรานคอฟสกี้ แบ็คขวาเก่งครับตัวนี้โหดเลย เสียบดีเสียบอยู่ระดับใช้ได้จ่ายบอลโอเคเลี้ยงเด่นหน่อยๆแล้วก็หนักๆเลยคือสกัดบอลดีโคตรนะฮะ เป็นแบ็คขวาที่ดีแบ็คขวาที่ดี stamina สูงนะครับมีท่าสกัดบอลเป็นท่าหลักแล้วก็ความสามารถนะครับค่ากองหน้านะฮะก็เป็นหนึ่งที่ตัวที่ดีที่สุดในตู้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะถ้าคุณจะปั้นเนี่ย คุณเล่นลีกฝรั่งเศสหาแบ็คขวาไม่ได้ผมก็แนะนำตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของตู้นะฮะ stat เหมือนกองหน้าใช่ไหมไม่ใช่นะคือมาเล่นกองหน้าได้ก็จริงแต่ช่วงนี้มันก็ต้องเล่นตำแหน่งหลักก็คือ CAM ครับ พลังยิงนะครับผมว่าไม่แพ้กองหน้าเลยนะตัวนี้แต่ปัญหาก็คือมันเป็น CAM นะครับ CAM นะฮะดีไซน์มาแบบว่าแบบเนี้ยไม่ค่อย work คือผมชอบนะ CAM ที่มีพลังยิง แล้วแบบยิงได้น้ำได้เนื้อยิงเข้าได้เนี่ยแต่ปัญหาคือ skill เอาตัวรอดเนี่ยเลี้ยงบอลกับจ่ายบอลเนี่ย มันต้องมีสักอันที่สูงสูงแบบบาเบเด้อะบาบาเด้ป่ะตอนนั้นที่มันมีเลี้ยงไอ้ที่มันมีส่งแล้วก็ยิงสูงสูงนะมันจะมีโอกาสแบบสอดแทรกเข้ามายิงได้เพราะว่า CAM เนี่ยมันตั้งเป็น match up และชอบโดนลุมบ่อย เพราะแล้วถ้าเกิดไม่มี skill เอาตัวรอดอย่างเลี้ยงบอลกับจ่ายบอลที่ดีเนี่ยผมว่าตัวนี้จะหลุดเข้าไปทำประตูได้ยากนะฮะ เกือบดีละแต่ไม่ดีนะแต่ไม่ดีไม่แนะนำให้ปั้นเหมือนกันครับ มีท่ายิงมาให้นะครับแล้วก็อันนี้นะฮะหลังชนะ match up นะครับก็จะบวกพลังทำให้ความสามารถนี้มาเยอะจังเลย ความเก่งกันบ้างนะฮะไม่แนะนำให้ปั้นครับเก่งก็พอได้ ประมาณ3 ประมาณนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเราขอไปแวะดูดาวิดนี่ตัวละคร ระดับ S ตัวนี้เก่งอ่ะผมบอกแล้วว่าตัวนี้เก่ง คือพลังป้องกันมันป้องกันใครไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยดิ่งน้อยเลยแต่เก่งมากตัวนี้คือ มันทำได้ทุกอย่างอะแล้วพลังยิงก็แรงด้วยและทีนี้เรามาดูดาวิดนะฮะที่เป็นตัวระดับ S บวกครับ stat ออกมา สายหน้านี้เลยกู เอาจริงๆ ถ้าเทียบกับไอ้ตัวละครระดับ S ธรรมดานะ ตัวเนี้ยมันจะเก่งกว่าตอน7ดาวเพราะว่ามันจะได้ skill ที่แรงขึ้น แล้วความสามารถพิเศษนะฮะแต่ตอน6ดาวอ่ะ มันสู้ยากนะและอีกอย่าง คุณทำดาวิด7ดาว S ธรรมดาเนี่ยมันง่ายกว่ากันเยอะถูกไหม ไอ้ตัวนี้ขึ้น6ดาวก็หืดละ ความสามารถครับแน่นอนว่าตัว S บวกนะฮะมันจะมี stamina ที่สูงครับ 2,558 ครับมีพลังยิงนะครับ 14,900 บวก physical ก็คือไม่ได้แรงมากมันไปเน้นพึ่งพา การ skill อย่างเดียว ส่วนทักษะพิเศษนะครับด้านอื่นๆการเลี้ยงการจ่ายเนี่ยคุณจะดูได้เลยว่าการเลี้ยงการจ่ายเนี่ยมันสู้ตัว S ไม่ได้ด้วยซ้ำคือมันไม่ได้มีความสามารถระดับ S บวกทุกท่านะมันมีท่าเดียวคือท่ายิง ก็คือเลี้ยงลูกกับจ่ายบอลเนี่ยด้อยกว่าตัว S แต่ยิงดีกว่า เพราะว่าท่ามันแรงส่วนเกมรับเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ถามว่าเท่านี้มันพอไหมมันพอไหมสำหรับ การป้องกันตัวกองกลางหรือว่าตัวรุก meta ของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่พอครับไม่พอนะฮะมาดูความสามารถพิเศษครับตัวละครนี้นะครับความสามารถพิเศษจะเน้นไปการฆ่า goalkeeper สายรับบอลครับ บวกพลัง 9% นะครับเมื่อคู่ต่อสู้เลือกรับบอลนะฮะ จะว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ถูกเพราะว่าโกส่วนใหญ่ก็เป็นสายรับบอลทั้งนั้น ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีนะ แล้วก็เมื่ออยู่ในระหว่าง power play นะฮะจะบวกพลังด้วย 3.75% ความสามารถเพิ่มเติมนะครับค่าผู้เล่นสายรับบอลอีก 15% ซึ่งถือว่าบวกเยอะนะ แล้วก็เมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษก็บวกพลังนะฮะ ลดการใช้ stamina ครับแล้วก็ฆ่า goalkeeper ความสามารถเนี่ยมันสู้โกสายชกบอลยากอยู่แล้วแต่ว่า <coughs> ก็ต้องเข้าใจ ว่าโกสายรับบอลเนี่ยมันประมาณ3ได้4เพราะฉะนั้นมันก็ดีอยู่ ปัญหาก็คือคุณต้องปั้นให้เป็น7ดาวแล้วมันจะเก่งถ้าคุณปั้นเป็นแบบว่า6ดาวเนี่ยมันจะไม่เก่งมากครับเพราะมันต้องพึ่งพา skill เรื่องพลังยิงเนี่ยแรงเมื่อรวมกับ passive แต่ก็ไม่ได้แรงเบอร์ ความสามารถด้านอื่นนะฮะเลี้ยงบอลจ่ายบอลไม่ดีนะฮะ โอเคมา สรุปนะฮะ ความเก่งกาจนะครับประมาณนี้ครับไม่น่าปั้นเท่าไหร่ ดาวิด แล้วก็มาดูทีเด็ดครับไอคอนเฮ้ยเรามี2ใบเนี่ยว่ะเดี๋ยวกดกาชาสักหน่อยดีกว่า ส่งท้ายผมได้มาผมก็กดไปงั้นละเอาแต้มดูจะ50แล้วไอคอน S ยังธรรมดายังไม่มาเลยครับ คือไอคอน S ธรรมดามีโอกาสออก 5% นะแต่ผมกดไป42ดอกแล้วยังไม่ออกเลยครับคันนาวาโร่ครับกองหลังนะครับโอ้โห กดไลค์ครับตัวนี้กดไลค์ stamina น้อยไปหน่อยนะ 2,241 แต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปเมื่อรวมกับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยก็ประมาณ 2,500 โอเคแหละ บล็อกโหด tackle โหดสกัดบอลไม่เด่นเท่าไหร่แต่เมื่อเทียบ กับตัวอื่นๆ 18,000 นี่ถือว่าเด่นแล้วนะ ค่าพลังครับเลี้ยงบอลจ่ายบอลนะครับอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ พลังยิงไม่มีเลยซึ่งถือว่าดีมากคือไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ไอคอนนะครับประจำปีบวกพลังขั้นต่ำ 10% นะฮะ ความสามารถครับมีท่าสกัดบอลมาให้ครับเมื่อคู่ต่อสู้เลือกจ่ายบอลนะฮะจะบวกพลัง 12% ต่อมาครับเมื่อคู่ต่อสู้เลือกจ่ายบอลจะลดพลังอีกคือเสร็จแน่นอน เสร็จแน่นอนแล้วเสียบบอลกับตัดกับบล็อกเนี่ยก็ถือว่าโหดอยู่แล้วนะฮะ ความสามารถพิเศษอาจจะแปล งงไปหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมสรุปเลยนะ เมื่อคู่ต่อสู้ ไม่ใช่เมื่อคุณนะเมื่อคู่ต่อสู้นะครับ ยิงและจ่ายบอลจะมี auto ออกมานะครับ 66% เมื่อเลเวล 10 นะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเยอะมากๆนะฮะ คือภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลมั่วๆหน่อยนะแต่มันคือ auto ตัดบอลนั่นแหละ ใช่มันคือ auto ตัดบอลถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ นอกจากนั้นครับเมื่อค่ากองหน้านะฮะ <laughs> เมื่อเจอกองหน้าบวกพลังอีกฮะ 6% เพิ่มเติมครับฟื้นตัวไว 42% เวลาที่เราโดนส่งข้ามหัวนะฮะมันจะชะงักถูกไหมแต่มันจะชะงักไม่นานเท่า มันชะงักไม่นานเท่า <coughs> เวลาที่เราแพ้ match up เวลาโดนส่งข้ามหัวนะมีโอกาสแบบมันจะฟื้นตัวไวมาก แล้วก็ค่ากองหน้านะฮะตัวนี้แม่งของโคตรดี พลังโคตรโหดมันคือซาลิบาไอคอนเลยครับ ความเก่งนะฮะ เกือบเต็มถ้า stamina ละ 2,500 2,600 เนี่ยผมให้เต็มแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ สมราคาไอคอน แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยตัว S นะ ตัวใหม่อย่างฟิโก้ปะฟิโก้ในตัวใหม่เนาะ บานนี้ใหม่หรือเก่าอะผมจำมันไม่ได้อะ เก่ามั้งผมไม่วิเคราะห์แล้วกัน ฟิโก้เนี่ยจำได้ว่าใหม่ หลุยฟิโก้ครับสาย support นะฮะ เลี้ยงเก่ง ใจดี พลังยิง เอามาทำไม <laughs> stamina โอเคนะ มีความสามารถด้านการเลี้ยงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เมื่อชนะ match up 5 ครั้ง โอ้โห ไม่ดีครับ ผมว่าตัวนี้ไม่น่าปั้นนะครับ ไม่น่าปั้น คือความสามารถพิเศษเนี่ย stamina หมดก่อนมั้ง กว่าจะได้ใช้ดีๆ ก็คะแนนก็ประมาณนี้นะฮะ แต่คานาวาโร่เก่งจริงครับ เก่งจัดเลยฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ผมจะอัพเรทใครดี ถึงจะมีแค่2ใบนะฮะ แล้วผมก็อยู่ในช่วงเก็บ cash แต่ไอคอนเนี่ยผมจัดตลอด อัพเรทใครดี มีเด็กปืนเวอร์ชั่นใหม่ วีเอล่าไหม เวอร์ชั่นใหม่เอาวีเอล่าก็ได้ ก็ไม่ได้ใช้อีกเนาะวีเอล่า มา2ใบครับ ไม่ได้ตัวละคร สีม่วงไอคอนมานานแล้ว นอกจากแรกนี่ไม่ได้อะไรเลยครับ ก็หวังว่าจะมาสักหน่อยนะ ส่งท้ายแล้วกัน ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แต่ผมขอไปดูไอ้นี่นิดนึง กิลอารีนา มันจัด rank เสร็จหรือยัง มันจับคู่เสร็จหรือยัง เฮ้ย เสร็จแล้วว่ะ กิลอารีนาโออยู่ในช่วงเตรียมตัวนะฮะ ยังแข่งไม่ได้ โอ้เจอแต่ของโหดๆนะ ผมบอกเลย <laughs> โหดๆนี่ประชดนะ ขอเจอแบบตึงๆสักทีเถอะ มาส่งท้ายครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ รอบที่แล้วผมตัดเกรด tier list นะฮะ ลืมเอาซีดานเข้าไปด้วย เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมเลยไม่ค่อยสนใจ ไม่มีโหลด ไม่มีโหลดก็ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สีแดง ได้วีเอล่านะ <laughs> นี่ไม่ได้อยากใช้หรอกวีเอล่า แต่ก็ไม่รู้จะเลือกใคร แม่ ผมนึกว่าจะได้ แบบตัวเทพๆมาซะหน่อย วีเอล่าก็ยังดีครับ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ